รายการตีสิบเดย์ครับช่วงล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะถ้าจะมีคนถามท่านผู้ชมว่าคุณรักอะไรในประเทศไทยของเรา จะตอบว่าอย่างไงครับ บางทีเราก็เคยเคยชินจนเกือบจะนึกไม่ออกด้วยซ้ำนะฮะว่าจะตอบว่าอะไร แต่ว่าเธอคนนี้ครับตอบได้ทันทีเลยครับและที่สำคัญก็คือเธอไม่ใช่คนไทย แต่ว่าเป็นคนบราซิลฮะ เธอเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คน เธอข้ามน้ำข้ามทะเลมากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยของเรา จากคนที่ไม่เคยรู้จักเลยวันนี้เธอหลงรักประเทศไทยเข้าอย่างจัง พูดได้เต็มปากอย่างนั้นนะฮะไปฟังกันว่าอะไรที่ทำให้เธอมีความรักในประเทศไทยของเราขนาดนี้ เธอชื่อว่าบรูน่า ซิลวา
อากาศดีมากจริงๆ ไม่ร้อนเลย เราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า Bom dia!
Bom dia!
<laughs> Agora estamos na sua casa.
Bem-vindo! <laughs> Bem-vinda!
ที่นี่
Sininho Brasil!
บราซิล
เธอนั่งอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับบรูน่าคร
แล้วก็สวัสดีค่ะเลยใช่ไหมคะสวัสัดีค่ะ
บ จริงไหม บอกว่าอะไรนะมาถึงก็รักประเทศไทยเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็มาอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้วค่ะ
แปดปีแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็มาได้อย่างไร
<laughs> ใช่ ก็ตอนแรกอะค่ะก็คืออยู่บราซิลแล้วก็ คือตั้งแต่อยู่สิบสิบขวบอะค่ะมีความฝันที่อยากจะไปต่างประเทศก็เลยเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองเพราะคนบราซิลไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักพูดภาษาโปรตุเกสอะค่ะ
อ่า เอาพูดภาษา อ๋อโปรตุเกสโอเค
ใช่หลายคนอาจจะคิดว่าคนบราซิลพูดภาษาอังกฤษพูดไม่ได้
ไม่ใช่
<laughs> พูดภาษาโปรตุเกสอะค่ะ
อืม
ก็ก็มีความฝันที่จะไปต่างประเทศไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะก็เลยเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองแล้วก็จนวันหนึ่งมีโอกาสที่จะไปสมัครเป็นนางแบบที่เอเจนซี่หนึ่ง
อืม
แล้วนะบอกไปเลยว่าโอเคถ้าจะไปรับงานเป็นนางแบบอยากจะไปรับงานต่างประเทศ
อืม
เขาก็เลยส่งรูปไปหลายที่มาก
แต่ว่าบรูน่าไม่ได้คิดว่าอยากจะมาประเทศไทย
ตอนแรกจริงๆไม่รู้จักไม่รู้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่จะไปฝั่งเอเชียคือตอนแรกคิดว่าอาจอาจจะไปนิวยอร์กอาจจะไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในหัว
เพราะไม่รู้จักอยู่ดี อยากไปอเมริกานิวยอร์กยุโรป
ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวแต่เขาบอกว่า สูงไม่พอ <laughs> เพราะถ้าจะไปที่นิวยอร์กยุโรปอะค่ะมันจะเป็นแฟชั่นจัดๆเลยแบบมันจะต้องแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องต้องสูงสูงหน่อยแต่บุญน่าคือแบบ
อืม
เล็กๆ <laughs> ตัวเล็ก
สูงเท่าไหร่บรูน่าสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
แต่ถ้ามาเอเชียก็ยังยังไง
ใช่เพราะว่ามีงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความสูงมันไม่ใช่ประเด็น ก็เลยมาที่นี่แล้วเล่นโฆษณาค่ะเล่นโฆษณาเยอะมากก็เลย
อืม
work <laughs> ก็เลยอยู่ที่นี่ค่ะ
เออ
ตอนแรกใช่
อืม วันแรกที่มาถึงเนี่ยรู้สึกยังไงกับประเทศไทยตกใจไหมว่าบ้านเราเป็นยังไงในความรู้สึกของคนที่ไม่เคยรู้จักประเทศไทยเลยแล้วเดินเข้ามาก้าวแรกแวบแรกที่เห็นประเทศไทยรู้สึกยังไง
จำได้ว่า มีคนจากเอเจนซี่มารับที่สนามบินใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นรถ เราพอไปถึงในซอยที่จะที่จะไปพักอาศัยใช่ไหมที่คอนโดของนางแบบ ในซอยอารียังจำได้เลยคือวุ่นวายมากมีมีรถเข็นมีควันมีคนทำกับข้าวมีคนขายหลายอย่างมากรู้สึกแบบ
อ่ะ
อันนี้เขาจะพาพวกนั้นไปที่ไหน
เราจะ
คือดูแบบมันมีหลายอย่าง information ข้อมูลจากทุกที่เลยแต่พอไปอยู่ไปเรื่อยๆค่ะเรารู้สึกว่าแบบมันมีมันเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจมาก
อืม
มันมีความต่างและความคล้ายกับบราซิลอยู่ จนกระทั่งแบบร้านข้าวมันไก่อะค่ะเดินผ่านร้านที่มีข้าวมันไก่ห้อยอยู่ใช่ไหมคะ
มีไก่ห้อย
มีไก่ห้อยแล้วแบบ กินยังไงคือไม่รู้ว่าจะมันมันคืออะไรมันกินยังไงกินทั้งตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันเป็นความแปลกที่ มันน่าสนใจแต่ก็ตกใจอยู่
เออ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วได้ลองหรือยังข้าวมันไก่
อ๋อลองลองแต่ว่าช่วงแรกไม่กล้าไปกินเกี๊ยวซ่าตรงเซเว่นทุกวัน <laughs> คือไม่กล้ากินอาหารไทยอะค่ะเพราะยังไม่มีแบบเพื่อนคนไทยพาไปแต่พอได้รู้จักกับคนไทยมากขึ้นมากขึ้นเขาก็พาไปแล้วมันก็ค่อยๆกล้าที่จะกินแล้วก็แบบน่าสนใจ ตอนแรกก็แบบชิมแล้วแบบทำไมมีรสชาติเยอะมาก <laughs> แบบพุ่งมาหมดเลยแบบเค็มเผ็ดเปรี้ยวหวาน <laughs> ในจานเดียวกันแบบโอ้น่าสนใจอะไรแล้วค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆรู้เรียนรู้ไปอะค่ะ
น่าสน อืม มาอยู่นานไหมกว่าได้ชิมเอ่อส้มตำปลาร้า
ส้มตำปลาร้า
เคยกินยัง
กินชอบ
เอาจะเอา เดี๋ยวนะ
<laughs> แต่ต้องเป็นแบบส้มตำปลาร้าที่อร่อยคือชอบแบบเค็มเปรี้ยวเผ็ดอะค่ะไม่ค่อยชอบหวาน
เออ
ชอบชอบแบบคนอีสานทำจริงๆอะ
นี่เออ
<laughs> แบบ เค็มเค็มเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆ
ใช่
เออเนาะแล้วต้องเออปลาร้าต้องมาเป็นตอนตอนรู้จักตอนไหม
ต้อง ไม่รู้จักคำนี้
<laughs> มาเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหม
<laughs> เป็นชิ้นชิ้น
มาเป็นชิ้นชิ้นเป็นเนื้อเนื้อเนื้อชิ้นชิ้นเลย
อืมอืมใช่ใช่ใช่ต้องต้องมีเยอะๆ
เอา อืม
<laughs> ใช่
จำไว้เลยครับคราวหน้าจะไปบอกว่าเอาตอนตอนเยอะเยอะ
เอาตอนตอนเยอะๆโอเค
ตอนตอน
<laughs> ดีดี
นะ
ดี
เนี่ยฮะเอ่อประเทศไทยมีเอ่อเสน่ห์ในตัวมันที่แอบแฝงอยู่ที่พวกเราอาจจะแบบว่าเคยชินซะจนมองข้ามนะแต่ว่าคนต่างชาติเข้ามาก็จะมีความเอ่อทึ่งอยู่อย่างนั้น
อืม ใช่ อือฮึ
เห็นบอกว่ามาอยู่สามเดือนแรกใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ค่ะ
สามเดือนแรกเสร็จแล้วก็ก็กลับไปใน
แล้วก็ไปต่างประเทศก็ไปฮ่องกงต่อค่ะ
ไปอยู่ที่ฮ่องกง
ไปที่ฮ่องกงแล้วก็อยู่ที่นั่นสามเดือนแล้วก็กลับไปอยู่บราซิล แล้วตอนอยู่บราซิลก็แบบรู้สึกว่าอยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมต่อ
อืม
ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะไม่ใช่ว่าบราซิลไม่ดีแต่ว่า ตอนนั้นตอนอายุนั้นนะคะคือรู้สึกว่ายังอยากจะศึกษาวัฒนธรรมอื่นๆเพิ่มอยากจะไปต่างประเทศเพิ่มอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรม
อืม อัน อ่าไอไอคำถามอันเนี้ยเห็นบอกว่ามีมีหลายเรื่องที่ที่บรูน่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบราซิลน่าจะทำแบบประเทศไทย
นะฮะ อ๋อใช่
เช่นเช่นอะไรบ้างอ่า
ใช่ใช่อย่างเช่น ถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน
อ่ะ
<laughs> คนบราซิลก็ใส่รองเท้าเดินบ้านเดินในบ้านเดินในห้องนอนแล้วมันรู้สึกว่าไม่ไม่ถูกต้อง
ทำไมถึงไม่ถูกต้อง
<laughs> ก็รู้สึกว่าที่แบบคือเราเดินไปข้างนอกมันก็มีแบบมันสกปรกเราเข้าไปในบ้านที่เราอยู่สะอาด คือเอาของ
เชื้อโรค
สกปรกเชื้อโรคเอาเข้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้คือรู้สึกคือเป็นความรู้สึกไปแล้วอะค่ะ
เห็นบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าถอดไว้ข้างนอกรองเท้าหายป่ะ
ใช่ <laughs> คือบราซิลถ้าใส่รองเท้าแบบไว้ข้างนอกไม่รอดคือคนไป
ขโมย
ขโมยไปใช่
โดนขโมยแน่นอน
<laughs> โดนขโมยแน่นอน
มีเรื่องอื่นอีกไหมที่มีความรู้สึกเฮ้ยมันควรที่จะอะไรที่มัน make sense กว่า มีไหม
อาจจะมีแบบเรื่องเคารพผู้ใหญ่นิดนึงคนบราซิลบางทีก็
อ่า
คือมันไม่มีแบ่ง คือ มันก็ดีในบางสถานการณ์แต่บางสถานการณ์มันรู้สึกว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับผู้ใหญ่ <laughs> เขาไม่ไม่ให้ความสำคัญเหมือนคนไทยให้ความสำคัญ
ให้ความเคารพผู้ใหญ่
ให้กับผู้ใหญ่เยอะๆซึ่งมันก็ดีแต่ว่าบางทีมันรู้สึกว่าควรจะให้การเคารพให้เกียรติให้ผู้ใหญ่มากกว่านี้ <laughs> เออ
อืมให้เกียรติมากกว่านี้เอาละครับ เรื่องภาษาไทยเอ่อพูดภาษาไทยได้ดีนะครับเรียนมาจากไหน
จริงๆเรียนด้วยตัวเองอะค่ะเริ่มจากการอ่านและเขียนก่อนด้วยตัวเองเลย
อืม เริ่มจากการอ่านและเขียนก่อนนะฮะปกติเนี่ยเวลาเราเรียนภาษาเราเริ่มจากการพูดก่อน
ใช่ พูดใช
ฟัง่ ฟังและพูดพูดแล้วค่อยไปอ่านอ่านแล้วค่อยเขียน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอ่านี่เริ่มที่อ่านและเขียนเลย
อ่านและเขียนก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะคือบุญนาเป็นคนประเภทที่ว่าถ้าฟังอย่างเดียวคือไม่สามารถเข้าใจได้ต้อง ต้องเขียนต้องวาด <laughs> ถึงจะเข้าไปในเข้าไปในหัวจริงๆในสมองจริงๆใช่ค่ะ
สมอง เรียนมาจากไหนเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เรียนมาจากอินเทอร์เน็ตเลยอะค่ะตอนแรก
อินเทอร์เน็ต YouTube
ใช่ก็กอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ท่อง
ขอไก่ขอไข่
สาระพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบท่องหมดเลย
เนี่ยฮะเลยเชื่อว่าเป็นวิธีการเรียนที่แปลกมากนะเราขอหนังสือมาดูลายมือของบรูน่านะฮะเอ่อค่อนข้างเป็นลายมือที่ที่น่ารักมากนะครับชอบตรงนี้ฮะเอ่อถอนตัวไม่ขึ้นใช้กับความรักที่
ได้ได้
cancel ไม่ได้
อันนี้ลืมไปเลยว่าเรียน
เออเออดีมากเอ่อก็อธิบายความกันเป็นเรื่องเป็นราวนะอ่ะประโยคนี้ครับแปลว่าอะไรรำพันรำพันแปลว่าพูดกับตัวเองนะ
อือฮะ
ปวดร้าวแปลว่าเจ็บมากก็น่ารักมากเป็นภาษาการเรียนภาษาแบบว่าเอ่อเรียนเขียนอ่านก่อนแล้วค่อยไปเรียนพูดอืมเห็นบอกว่าพิมพ์
ใช่
ตอนนี้พิมพ์ได้เร็วมาก
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ได้
เอ่อนี่เล่นไลน์นี่ก็พิมพ์เลย
พิมพ์พิมพ์ได้เลยแบบคล่องเลยใช่
พิมพ์อย่างรวดเร็ว อ่าคล่อง
ใช่
วันนี้เราจะให้บรูน่าลองดูเพื่อให้เห็นกันชัดๆเลย เราจะให้บรูน่า พิมพ์ดีด พิมพ์ดีดภาษาไทยรู้จักพิมพ์ดีดนะฮะ <laughs> เอาเข้ามาเลยครับขอพิมพ์ดีดแล้วฮะ พิมพ์ดีดไฟฟ้านะฮะ
แฟนรายการตีสิบเดนะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดค่ะ